Salmon Podcast มันสดอร่อย
Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ช่วงนี้หลายคนอาจเห็นมีมหรือมุกตลกในอินเทอร์เน็ต ที่เป็นภาพกลุ่มชายผิวสีหลายคนแต่งตัวใส่สูททักซิโด แบกโลงศพไว้บนบ่าแล้วเดินเต้นอย่างคึกคักบันเทิง มีมนี้มีชื่อว่า Coffin Dance ที่มักใช้ประกอบเหตุการณ์ fail fail หรือเจ็บตัว พร้อมกับมีเพลง อี ดี เอ็ม ชื่อว่า Astronomia จริงๆแล้วคลิปนี้เป็นข่าวฮิตในปี สองพันสิบเจ็ด รายงานโดย บี บี ซี News Africa เกี่ยวกับกลุ่มสัปเหร่อที่ทำพิธีศพด้วยความสนุกสนาน ในว่าเป็นการส่งผู้เสียชีวิตสู่ปรภพด้วยความสุข ซึ่งเป็นคลิปจากประเทศกานา Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รู้ไหมว่าไฟแช็กถูกคิดค้นขึ้นก่อนไม้ขีดไฟ ไฟแช็กนั้นคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม โดยนักเคมีชาวเยอรมันนามว่าโยฮัน วอล์ฟกัง โดเบไรเนอร์ ไฟแช็กรุ่นแรกถูกเรียกว่าโดเบไรเนอร์ lamp หรือตะเกียงของโดเบไรเนอร์ ก่อนที่คาร์ล อาเออร์ฟอน เวลส์บัค จะพัฒนาไฟแช็กให้เป็นแบบที่เราเห็นในปัจจุบันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ส่วนไม้ขีดไฟนั้นถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก สามปีหลังการคิดค้นไฟแช็ก โดยไม้ขีดไฟเนี่ยคิดค้นขึ้นโดยนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษชื่อจอห์นวอลเกอร์ แต่มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก่อนที่คุณชาลส์ซอเรีย นักเคมีชาวฝรั่งเศส จะคิดค้นไม้ขีดไฟจุ่มฟอสฟอรัสขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ และมันก็กลายเป็นต้นแบบของไม้ขีดไฟในปัจจุบัน Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มาร์ค คาร์ลเวย์ หรือ The Undertaker น่าจะเป็นนักมวยปล้ำที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคนหนึ่งสำหรับแฟนมวยปล้ำยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ภาพจำของเขามีตั้งแต่การรับบทนักมวยปล้ำผู้มีพลังเหนือธรรมชาติจากศาสตร์มืด ผู้ไม่สะทกสะท้านจากการโจมตีใดๆ จนถึงช่วงราวปี สองพัน ที่เขาเปลี่ยนกิมมิคมาเป็น biker สุด badass The Undertaker ครองสถิติเป็นนักมวยปล้ำที่อยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มานานที่สุดคือ สามสิบ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้แชมป์มาแล้วกว่า สิบเจ็ด ครั้ง ได้แก่ แชมป์โลก เจ็ด สมัย แชมป์แท็กทีม เจ็ด สมัย แชมป์ฮาร์ดคอร์ หนึ่ง สมัย และเป็นแชมป์โลกนอกค่าย ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีก สอง สมัย Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก โฆษณาพัดลมชาร์ปของ Salmon House มีกิมมิคในการลงเสียงท้ายประโยคด้วยเสียงไอ เพื่อตบจบว่าแรงสะใจต้องชาร์ป อาทิ ไหว้พระสวดมนต์แล้วสุขใจ แรงสะใจต้องชาร์ป ในโฆษณานี้มี Easter egg เล็กๆ ด้วยการใช้คุณไมค์กศิราพรนพดล ที่เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงไม่รู้ทำไมของ One and Off มาเล่นตรงประโยคมีรักแล้วช้ำไม่รู้ทำไง แรงสะใจต้องชาร์ป แถมยังหา location สนามบาสให้ได้มุมเดียวกับใน เอ็ม วี อีกด้วย เรียกว่าล้อกันตรงๆเลย Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หลายคนคงเคยไปหาของกินที่ย่านโชคชัยสี่แล้วนึกสงสัยว่าโชคชัย หนึ่งถึงสาม มันอยู่ตรงไหน คำตอบคือโชคชัยหนึ่ง ได้แก่ซอยเพชรเกษม ยี่สิบเอ็ด โชคชัยสองคือซอยลาดพร้าว เก้าสิบหก ส่วนโชคชัยสาม คือซอยลาดพร้าว เก้าสิบสาม ปัจจุบันยังมีป้ายเขียนว่าโชคชัยสามติดอยู่ที่ริมถนนอยู่เลย ส่วนโชคชัยสี่ก็คือซอยลาดพร้าว ห้าสิบสาม อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นเอง Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหตุที่เขตหลักสี่มีชื่อว่าหลักสี่ เพราะในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้มีการขุดคูคลองต่างๆ เพื่อเป็นทางลัดไปสู่จังหวัดรอบนอกพระนคร ซึ่งจะมีการกำหนดหลักบอกระยะทางทุกๆระยะทางสิบเส้น ฉะนั้น ชุมชนที่ตั้งอยู่ที่หลักบอกระยะหลักที่สี่ จึงมีชื่อเรียกว่าบ้านหลักสี่ Fact ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ที่เนื้อปลาแซลมอนมีสีส้ม เพราะว่าในเนื้อปลาแซลมอนมีสารที่ชื่อว่าแอสตาแซนติน แทรกอยู่ในเนื้อเยื่อชั้นไขมันตามธรรมชาติ สารชนิดนี้มีที่มาจากสาหร่ายและสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว รวมไปถึงสัตว์น้ำตัวเล็กๆ อย่างกุ้งและปู ซึ่งพวกนี้คืออาหารของปลาแซลมอน เมื่อปลาแซลมอนกินสัตว์เหล่านี้เข้าไปมาก มันจึงมีเนื้อเป็นสีส้มแดงตามธรรมชาติ